สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผมแอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบสี่ นะครับผมสำหรับวันที่ สิบสี่ แอดมินให้อยู่ที่ สามเก้าสอง นะครับผม หลุดไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม เลขที่ออกนะครับผม เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด มาโหดมากนะครับผม เจ็ดแปด จะเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เป็น สาม ตัวบน เลข สิบ ตัวมา สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็เกินต้านนะครับผม ต้องขอโทษจริงๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบเจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผมสำหรับเลขเด่นในตารางมี เจ็ด สอง สาม แปด หนึ่ง หก แอดมินจะฟันให้อยู่ที่ เจ็ด และก็ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม สำหรับ เจ็ด นะครับผม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็ เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด เก้า นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม ช่วงนี้ลาวมาแปลกนะครับผม สำหรับ หนึ่ง นะครับผมมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก และก็ หนึ่ง แปด สำหรับสามนะครับผม มีสามสอง สามสี่ สามห้า สามหก แล้วก็สามเจ็ด สำหรับเบิ้ลนะครับผม มีสามสาม สองสอง แล้วก็สี่สี่ สำหรับสามตัวแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็นแปดสองหกนะครับผม กลับได้หกประตูนะครับผม หนึ่งเจ็ดห้า ศูนย์หนึ่งสอง สามหนึ่งแปด แปดห้าสาม แปดสามหก และก็หนึ่งเจ็ดสาม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะครับผม หนึ่งมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งแปด สามมีสามสอง สามสี่ สามหก เบิ้ลสองสองสี่สี่นะครับผม สำหรับสามตัว แปดสองหก ศูนย์หนึ่งสอง สามหนึ่งแปด แปดสามหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดสาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ